สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ ที่ 15 มกราคมนะครับ จะพามาชม ต้นพันธุ์ไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะครับ ซึ่งไผ่ข้าวหลามกาบแดงชุดนี้นะครับทางสวนได้จัดเตรียมส่งให้กับคุณพี่ นะครับที่ ตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ความสูงประมาณ 70 ถึง 80 เซนนะครับสำหรับชุดนี้ ฟอร์มรากแข็งแรงนะครับ สมบูรณ์แข็งแรงเลยนะครับมี แทงหน่อขึ้นมาแล้วนะครับ สำหรับไผ่ข้าวหลามกาบแดงก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ นิยมใช้รำนะครับไปทำในเรื่องของจักสานนะครับหรือนำไปเผาข้าวหลามนะครับ ซึ่งไผ่ข้าวหลามกาบแดงก็เป็นที่นิยมนะครับในระดับต้นๆเลยนะครับ ซึ่งเยื่อหรือเตี้ยนะครับเขา เยอะมากนะครับเหนียวนะครับนุ่มนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับหรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะครับก็สามารถติดต่อ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจสวนธนภัทรสกลนครนะครับ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข 0910515839 นะครับ แอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย ทางสวนเราก็ยังมีต้นพันธุ์นะครับ รากสมบูรณ์แข็งแรงนะครับพร้อมปลูก นะครับฟอร์มสวยๆพอที่จะมีแบ่งให้กับพี่ๆอยู่นะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะติดตามทางสวนนะครับติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden นะครับทางสวนก็มีข้อมูลข่าวสารอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด พี่ๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามกดแชร์และกดถูกใจด้วยนะครับ